เคยลองหยุดคิดกันไหมคะว่าในสมาร์ทโฟนเครื่องเล็ก ๆ ที่เราพกติดตัวไปทุกที่เนี่ย มันมีโลกของวิศวกรรมที่ซับซ้อนมาก ๆ ซ่อนอยู่ข้างใน
ใช่ครับ มีวงจรเป็นร้อยเป็นพันเส้นเลย
แต่ว่ามันมีอยู่เส้นหนึ่งใน iPhone สิบสาม ที่ชื่อยาวมากแล้วก็ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ถ้ามันหายไปโทรศัพท์เราจะกลายเป็นแค่ที่ทับกระดาษราคาแพงทันทีเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเส้นทางไฟเส้นนั้นกัน จากการวิเคราะห์วิดีโอเชิงเทคนิคแบบละเอียดเลย เราจะมาดูกันว่าทำไมวงจรที่ดูเหมือนตัวประกอบนี้ ถึงมีความสำคัญเป็นอันดับ สาม รองจากไฟจากแบตเตอรี่โดยตรงเลยทีเดียวค่ะ
และความน่าทึ่งมันเริ่มตั้งแต่ชื่อของมันเลยนะครับ
ชื่อมันเหรอคะ
ครับ ชื่อที่ยาวจนเอ่ออาจจะน่าสับสนของมันนี่แหละ ที่เป็นเหมือนแผนที่บอกใบ้การทำงานที่ฉลาดมากๆ ไม่ใช่แค่การจ่ายไฟแบบเปิดปิดธรรมดา แต่คือระบบที่มันคิดและปรับตัวได้เองตามสถานการณ์จริงครับ
เต็มคือ SEQ PMU TO BOOST BYPASS L หนึ่ง วี แปด ฟังดูเหมือนรหัสลับมากกว่าชื่อวงจรอีกนะคะเนี่ย ขออนุญาตลองเดาความหมายทีละส่วนดูนะคะคำแรกเลย SEQ น่าจะมาจาก sequence ที่แปลว่าลำดับหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ มันบ่งบอกว่าการทำงานของมันต้องเป็นไปตามลำดับขั้นตอน ไม่ใช่แบบอยู่ๆก็เกิดขึ้นมา
ค่ะ ต่อมา PMU อันนี้คุ้นมาก Power Management Unit หรือว่า ไอ ซี จัดการพลังงาน
ใช่ครับ ตัวหลักของเครื่องเลย
ส่วนที่คิดว่าพีคที่สุดเลยคือคำว่า boost กับ bypass สองคำนี้อยู่ด้วยกัน มันเหมือนบอกว่าวงจรนี้มี สอง บุคลิก คือจะเพิ่มไฟก็ได้ หรือจะปล่อยผ่านก็ได้
เป็นการตีความที่เฉียบคมมากครับ และนั่นคือหัวใจของมันเลย มันคือความสามารถในการเลือก และตัวที่ทำให้มันเลือกได้ก็คือตัวอักษรถัดไป ตัว L
L ที่ย่อมาจาก logic หรือตรรกะนั่นเอง มันต้องมีตรรกะในการตัดสินใจว่าจะใช้โหมดไหน ส่วนสุดท้าย หนึ่ง วี แปด ก็ตรงตัวเลย คือแรงดันไฟ หนึ่งจุดแปด โวลต์ พอเอาทั้งหมดมารวมกัน มันก็คือวงจรที่มีลำดับการทำงานจาก ไอ ซี Power ที่ใช้ตรรกะในการเลือกว่าจะเพิ่มแรงดันไฟ หนึ่งจุดแปด V หรือจะปล่อยผ่านไปเฉยๆ เข้าใจถูกใช่ไหมคะ
เข้าใจได้ลึกซึ้งกว่าแค่ถูกอีกครับ และคำว่าตรรกะที่พูดถึงนี่แหละ คือจุดที่ทำให้มันต่างจากวงจรจ่ายไฟธรรมดาทั่วไปโดยสิ้นเชิง
ต่างกันยังไงคะ
คือวงจรส่วนใหญ่มันแค่ทำหน้าที่เปิดหรือปิด
อ๋อ
แต่วงจรนี้มันต้องประเมินสถานการณ์ ก่อนลงมือทำงาน เหมือนมีสมองเล็กๆ เป็นของตัวเองเลยครับ
โอเค ค่ะ พอเข้าใจความหมายของชื่อแล้ว คำถามต่อไปที่เกิดขึ้นในหัวทันทีเลยก็คือ แล้วมันรู้ได้ยังไงว่าจะต้อง boost หรือจะ bypass ใครเป็นคนตัดสินใจให้มันคะ
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมครับ เพราะมันจะนำเราไปสู่กลไกที่ชาญฉลาดของมัน โดยพื้นฐานแล้ว มันจะยึดหลักการทำงานที่เรียกว่า Auto Bypass เป็นหลักก่อน พูดง่ายๆก็คือ ถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่ทำอะไรให้สิ้นเปลืองพลังงาน
หมายความว่าโหมด bypass หรือปล่อยผ่านคือสถานะปกติของมันเหรอคะ
ใช่ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ แหล่งพลังงานหลักของเครื่องเนี่ย มาจากแบตเตอรี่ ซึ่งจะถูกแปลงเป็นไฟเลี้ยงหลักที่ชื่อว่า V D D main
ค่ะ
V D D main นี้ตราบใดที่ไฟ V D D main มีแรงดันสูงพอและนิ่งพอ เช่นตอนที่เราชาร์จแบตมาเต็มร้อย ระบบก็จะบอกว่า โอเค พลังงานมีเหลือเฟือ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม และมันก็จะเข้าสู่โหมด bypass ทันที
การ bypass ในที่นี้มันเหมือนกับการขับรถขึ้นทางด่วนเลี่ยงเมืองไหมคะ คือแทนที่จะต้องขับผ่าเข้าไปในเมืองที่รถติดวุ่นวาย ก็ใช้ทางเลี่ยงที่โล่งๆไปเลย
โอ้โหเป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนที่สุดเลยครับ
จริงเหรอคะ
จริงครับ มันคือการปล่อยให้กระแสไฟจาก V D D main ไหลผ่านตัวมันไปตรงๆเลย ไม่ต้องมีการปรุงแต่งอะไรทั้งนั้น ซึ่งในสถานะนี้ ถ้าช่างเทคนิคลองเอาเครื่องมือไปวัดไฟที่ต้นทาง V D D main กับปลายทางที่วงจรนี้สร้างขึ้น ที่เรียกว่า V D D boost
ค่ะ
จะพบว่ามีค่าแรงดันเท่ากันเป๊ะๆเลย
อ๋อ เพราะมันคือไฟตัวเดียวกันที่แค่ไหลผ่านไปเฉยๆ
ถูกต้องครับ
ในแหล่งข้อมูลที่ได้มาเขาก็มีเปรียบเทียบไว้เหมือนกันค่ะ เขาบอกว่ามันคล้ายๆ ระบบหัวฉีดน้ำมันของรถยนต์
อืม น่าสนใจครับ
คือตอนที่เราจอดติดไฟแดง เครื่องยนต์ก็ไม่ได้ดับ แต่ระบบจะลดการฉีดน้ำมันลงให้น้อยที่สุด พอเราเหยียบคันเร่ง มันถึงจะฉีดเพิ่มขึ้นมาใหม่ วงจรนี้ก็ทำงานแบบเดียวกันเลย
นั่นแหละครับ คือหลักการของประสิทธิภาพสูงสุด ทีนี้เรามาดูอีกบุคลิกหนึ่งของมัน นั่นคือโหมด Boost ที่จะตื่นขึ้นมาทำงานก็ต่อเมื่อจำเป็นจริง
แล้วสถานการณ์ไหนล่ะคะที่เรียกว่าจำเป็นจริง
ๆ สถานการณ์ที่ชัดเจนที่สุดและเราทุกคนเคยเจอก็คือตอนที่แบตเตอรี่ใกล้จะหมดครับ
ๆ อ๋อ
สมมติว่าเหลือสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตามธรรมชาติแล้ว แรงดันไฟจากแบตเตอรี่มันจะตกลงเรื่อยๆ จนถึงจุดที่ไฟ V D D main อาจจะมีแรงดันไม่พอที่จะเลี้ยงวงจรสำคัญสำคัญบางตัวได้อีกต่อไป
อ่า ถึงจุดนี้เองสินะคะที่ฮีโร่ของเราต้องออกโรง
ถูกต้องครับ เมื่อระบบตรวจจับได้ว่าแรงดันไฟ V D D main ต่ำเกินไป I C Power ตัวหลักจะส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไปยัง I C อีกตัวหนึ่ง ที่ทำหน้าที่นี้โดยเฉพาะ ในที่นี้คือ ยู สี่ สาม ศูนย์
ค่ะ ยู สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์
แล้วสั่งว่าถึงเวลาทำงานแล้ว เริ่มกระบวนการ Boost เดี๋ยวนี้ จากนั้น I C ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ Step Up หรือปั๊มแรงดันไฟที่อ่อนแรงนั้น ขึ้นมาให้กลับไปอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด โวลต์ที่เสถียรอีกครั้งหนึ่ง เพื่อส่งไปหล่อเลี้ยงชิ้นส่วนสำคัญสำคัญให้ทำงานต่อไปได้
เหมือนมีเครื่องปั่นไฟสำรองส่วนตัวเลยนะคะเนี่ย คือต่อให้ไฟหลักจะตก แต่ก็ยังมีตัวช่วยปั๊มไฟให้แรงเท่าเดิมเพื่อให้ระบบไม่ล่ม แล้วมันทำงานเร็วแค่ไหนคะกระบวนการนี้
เร็วในระดับที่ตามนุษย์ไม่มีทางรับรู้ได้เลยครับ ในข้อมูลเชิงเทคนิคระบุว่ามันใช้ความถี่ในการสั่นเพื่อสร้างการ boost สูงถึง สองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
หรือสองล้านห้าแสนครั้งต่อวินาทีครับ
โห
นี่คือการทำงานที่รวดเร็วและแม่นยำมาก เพื่อให้แน่ใจว่าประสบการณ์การใช้งานของเราจะราบรื่นต่อเนื่องจนถึงวินาทีสุดท้าย
ฟังดูซับซ้อนแล้วก็ฉลาดมาก ๆ เลยค่ะ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญที่สุดเลย ทำไม ทำไม Apple ต้องออกแบบวงจรที่ซับซ้อนขนาดนี้ขึ้นมาด้วย ไฟ V D D Boost ที่มันสร้างขึ้นมาเนี่ยมันสำคัญขนาดไหนกันเชียวคะ
ตรงนี้แหละครับ คือไคลแม็กซ์ของเรื่องราวทั้งหมด เพราะรายชื่อของลูกค้าที่รอใช้ไฟจากวงจรนี้ มันคือรายชื่อของ V I P ที่สำคัญที่สุดในเครื่องทั้งหมดเลยก็ว่าได้
จากข้อมูลที่ได้มานี่บอกเลยว่าน่าทึ่งมากค่ะ จะลองไล่เรียงให้ฟังนะคะ ว่าไฟเส้นเล็ก ๆ เส้นนี้มันต้องรับผิดชอบเลี้ยงใครบ้าง เริ่มจากข้อแรกก่อนเลยนะคะ มันจ่ายไฟให้ I C Power หลัก
เดี๋ยวครับ หยุดตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ
แค่ข้อแรกข้อเดียวก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ชนิดที่ว่าคอขาดบาดตายแล้วนะ ถ้า I C Power หลัก ซึ่งเปรียบเหมือนศูนย์บัญชาการของระบบพลังงานทั้งหมดในเครื่อง ไม่รับไฟเลี้ยงตัวนี้ ทุกอย่างก็คือจบครับ เครื่องเปิดไม่ติด ไม่มีการทำงานใด ๆ ทั้งสิ้น
จริงด้วยค่ะ แค่นั้นก็ดับสนิทแล้ว แต่นี่มันยังไม่จบ ข้อ สอง คือ I C Power Baseband เดี๋ยวนะคะ Baseband ด้วยเหรอ
ครับ Baseband เลย
หมายความว่าถ้าไฟเส้นนี้เส้นเดียวหายไป สัญญาณโทรศัพท์ก็ตายสนิทเลยเหรอคะ นี่มันสำคัญกว่าที่คิดไว้ตอนแรกเยอะเลยนะ
ถูกต้องครับ ไม่มีไฟเส้นนี้ โทรศัพท์ของคุณจะกลายเป็น iPod Touch ทันที
คือโทรเข้าออกไม่ได้
ไม่ได้เล่นเน็ตผ่านซิมการ์ดไม่ได้ สัญญาณจะขึ้นว่า no service ตลอดเวลา
นี่ยังมีอีกนะคะ ข้อ สาม คือ ตัวควบคุมการสแกนใบหน้าหรือ Face I D
อืม
นั่นหมายความว่าเราจะปลดล็อกเครื่องหรือจ่ายเงินผ่านการสแกนหน้าได้เลย ข้อ สี่ คือ I C ควบคุมการชาร์จ อ้าว ถ้าไม่มีไฟนี้ก็ชาร์จไฟไม่เข้าด้วยสิคะ
อาจจะชาร์จเข้า แต่ระบบจัดการการชาร์จจะรวนไปหมดเลยครับ ซึ่งอันตรายมาก และมันยังลามไปถึงข้อที่ ห้า คือ Audio Codec หรือวงจรควบคุมเสียงทั้งหมดในเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นลำโพง ไมโครโฟน หูฟัง
ก็คือเงียบสนิท
เงียบสนิทครับ
เหลือเชื่อจริง ๆ ค่ะ นี่ยังไม่หมดนะ ยังมี I C Power ของกล้องแล้วก็ภาคขยายสัญญาณหรือ P A ของคลื่น ทูจี อีกด้วย สรุปง่ายๆก็คือ ฟังก์ชันหลักเกือบทั้งหมดที่ทำให้ iPhone เป็น iPhone ต้องพึ่งพาไฟจากวงจรนี้เท่านั้นเลย
ใช่ครับ ช่างซ่อมหลายคนปวดหัวกับวงจรนี้มาเยอะครับ เพราะเวลาที่มันเสียอาการมันหลากหลายมาก
อ๋อ อ
บางทีก็เปิดไม่ติด บางทีก็ไม่มีสัญญาณ บางทีก็สแกนหน้าไม่ได้ ซึ่งมองเผินๆเหมือนชิ้นส่วนพวกนั้นเสีย แต่ต้นตอที่แท้จริงกลับมาจากไฟเส้นเล็ก ๆ เส้นนี้เส้นเดียว
พอเห็นภาพรวมแบบนี้แล้วขนลุกเลยค่ะ มันคือจุดตายที่สำคัญมากจริง ๆ ทีนี้อยากรู้ที่มาที่ไปของมันอีกหน่อยค่ะ ไอ้สัญญาณคำสั่งที่ ไอ ซี Power ส่งไปบอกให้เริ่ม boost เนี่ย มันสร้างขึ้นมายังไงคะ
ที่มาของมันก็ซับซ้อนและน่าทึ่งไม่แพ้กันครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มีจุดกำเนิดมาจากวงจรที่เรียกว่า Buck Tree ซึ่งอยู่ในตัว ไอ ซี Power หลักนั่นแหละครับ
Buck Tree วงจร Buck นี่คือวงจรที่ทำหน้าที่ลดแรงดันไฟหรือ Step Down ไม่ใช่เหรอคะ
ใช่เลยครับ และความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้แหละครับ มันคือความสง่างามของการออกแบบ
ยังไงคะ
คือระบบใช้กระบวนการลดแรงดันไฟ เพื่อสร้างสัญญาณควบคุมที่มีความแม่นยำ และใช้พลังงานต่ำมากๆ แล้วค่อยส่งสัญญาณที่อ่อนๆนี้ไปสั่งการวงจร boost ที่ต้องทำงานกับพลังงานที่สูงกว่า มันเหมือนกับการใช้กุญแจดอกเล็กๆ ไปสตาร์ทเครื่องยนต์ของรถสิบล้อเลยครับ
โอ้โห เป็นการทำงานที่ย้อนแย้งแต่ฉลาดมาก คือลดไฟเพื่อไปสั่งให้เพิ่มไฟอีกที แล้วกระบวนการมันเป็นยังไงต่อคะ
กระบวนการคือไฟจากวงจร Buck Tree จะถูกจ่ายออกมาผ่านอุปกรณ์ที่เรียกว่า แอล สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ แล้ววนกลับเข้ามาในตัว ไอ ซี Power อีกครั้งหนึ่ง เพื่อสร้างเป็นไฟลำดับที่ สาม ซึ่งก็คือไฟ SEQ PMU ที่เราคุยกันอยู่เนี่ยแหละครับ
อ่า
ไฟเส้นนี้จึงไม่ใช่ไฟเลี้ยง แต่เป็นไฟสัญญาณ หรือไฟคำสั่งโดยเฉพาะ ซึ่งจะถูกส่งจาก ไอ ซี Power หลักไปยังขา ซี หนึ่ง ของ ไอ ซี ยู สี่สามศูนย์ศูนย์
เพื่อไปบอก ยู สี่สามศูนย์ศูนย์ ว่าให้เริ่มทำงานได้แล้วสินะคะ
ใช่ครับ
แล้ว ยู สี่สามศูนย์ศูนย์ ก็จะดูว่าไฟ วี ดี ดี main ที่เข้ามาเป็นยังไง ถ้าไฟแรงดีอยู่แล้วก็ bypass ปล่อยผ่านไป แต่ถ้าไฟอ่อนก็จะทำการ boost ไฟขึ้นมาเป็น วี ดี ดี boost
แล้ว วี ดี ดี Boost ที่สร้างเสร็จ ก็จะถูกส่งย้อนกลับไปเลี้ยง ไอ ซี Power หลักตัวเดิมที่เพิ่งส่งคำสั่งมา
ถูกต้อง
มันเป็นลูปที่สมบูรณ์แบบมาก เป็นลูปการทำงานอัตโนมัติที่ฉลาดสุดๆ ครับ มันคือระบบที่ค้ำจุนตัวเองได้อย่างน่าทึ่ง แสดงให้เห็นถึงการออกแบบที่คิดมาหลายชั้นมาก ๆ เดียว ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone สิบสาม สิบสาม Pro หรือ สิบสาม Pro Max ทั้ง สาม รุ่นในซีรีส์นี้ ต่างก็ใช้วงจรและหลักการทำงานแบบเดียวกันทั้งหมดเป๊ะๆเลยครับ
และในข้อมูลยังให้รายละเอียดเพิ่มเติมด้วยว่า ในทั้ง สาม รุ่นนี้ ตำแหน่งของ ไอ ซี Power ที่เป็นต้นทางของคำสั่ง และ ไอ ซี Boost หรือ ยู สี่พันสามร้อย ที่เป็นผู้รับคำสั่ง ถูกวางไว้บนเมนบอร์ดฝั่งเดียวกัน และอยู่ใกล้กันมากด้วย เรื่องนี้มันมีความสำคัญแฝงอยู่ไหมคะ
มีความสำคัญอย่างยิ่งในทางวิศวกรรมเลยครับ
หรอคะ
การวางชิ้นส่วนที่ต้องสื่อสารกันอย่างรวดเร็วไว้ใกล้ ๆ กันแบบนี้ มันช่วยลดโอกาสที่จะเกิดสัญญาณรบกวน หรือ noise และลดการสูญเสียพลังงานระหว่างการส่งสัญญาณทำให้วงจรทำงานได้เสถียรและมีประสิทธิภาพสูงสุด
อ๋อ
การที่ Apple ใช้ Layout นี้เหมือนกันทั้ง สาม รุ่น แสดงให้เห็นถึงการออกแบบที่เป็นมาตรฐานระดับแพลตฟอร์ม ไม่ใช่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้ารุ่นต่อรุ่น
หมายความว่าพวกเขาเจอวิธีที่ดีที่สุดแล้ว แล้วก็เลยใช้มันเป็นพิมพ์เขียวสำหรับทุกรุ่นในซีรีส์นั้นเลย
ถูกต้องครับ ซึ่งมันส่งผลดีมหาศาลต่อกระบวนการผลิต ช่วยลดต้นทุนในการวิจัยและพัฒนา และที่สำคัญคือเพิ่มความน่าเชื่อถือของอุปกรณ์ในภาพรวม เพราะมันคือดีไซน์ที่ผ่านการทดสอบและพิสูจน์มาแล้วเป็นอย่างดี
นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนของปรัชญาการออกแบบของ Apple เลยนะคะ คือการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนมาก ๆ โดยวิธีที่ผู้ใช้งานไม่มีวันมองเห็น แต่กลับส่งผลโดยตรงต่อประสบการณ์การใช้งานของเราอย่างมหาศาล
ตรงประเด็นที่สุดครับ สิ่งที่เราได้เห็นจากการเจาะลึกในวันนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของวงจรไฟฟ้า แต่มันคือปรัชญาในการจัดการพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด มันคือการสร้างความมั่นใจว่าโทรศัพท์จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพจนถึงวินาทีสุดท้าย นี่คือวิศวกรรมที่คำนึงถึงพฤติกรรมของมนุษย์จริง ๆ เพราะไม่มีใครอยากให้โทรศัพท์ดับไปเฉยๆ ตอนที่แบตยังเหลือตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์จริงไหมครับ
จริงมากค่ะ มันคือหัวใจที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการทำงานที่ราบรื่น ที่ทำให้เรารู้สึกว่าอุปกรณ์ของเรามันฉลาดและไว้ใจได้ แม้ในยามที่พลังงานใกล้จะหมด
และนี่ก็เป็นเพียงแค่หนึ่งในวงจรนับร้อยนับพันที่ทำงานอยู่เงียบๆในโทรศัพท์ของเรา ลองคิดดูสิครับว่า ยังมีเรื่องราวที่น่าทึ่งแบบนี้ซ่อนอยู่อีกมากแค่ไหน
การเจาะลึกวันนี้ทำให้เห็นภาพชัดเลยค่ะว่า เบื้องหลังเทคโนโลยีที่เราใช้กันแบบผิวเผินทุกวัน มันมีรายละเอียดที่ซับซ้อน และผ่านการคิดมาอย่างดีซ่อนอยู่มากมายจริง ๆ ซึ่งก็ทำให้เกิดคำถามชวนคิดส่งท้ายขึ้นมาค่ะ การออกแบบที่ปรับตัวได้อย่างชาญฉลาดแบบนี้ มันไม่ได้มีอยู่แค่ในวงจรไฟฟ้าของ iPhone แน่นอน แต่อาจจะซ่อนอยู่ในระบบอื่น ๆ ของเทคโนโลยีที่เราใช้กันทุกวัน ลองนึกดูเล่น ๆ สิคะว่า มีระบบ Boost or Bypass อะไรอีกบ้าง ที่ทำงานอยู่เบื้องหลังเงียบ ๆ โดยที่เราไม่เคยรู้ตัวมาก่อน เพื่อทำให้ชีวิตดิจิทัลของเราสะดวกสบายและราบรื่นได้ขนาดนี้
เคยรู้สึกกันไหมครับว่าโทรศัพท์มือถือที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย ข้างในมันคงมีอะไรซับซ้อนซ่อนอยู่เต็มไปหมดเลย วันนี้ล่ะครับ เราจะมาเจาะลึกหนึ่งในความลับที่ต้องบอกว่าสำคัญสุดๆของมันกัน เอาล่ะคำถามแรกเลยนะ ถ้าให้ลองนึกกันเล่นๆเนี่ย ว่าอะไรคือส่วนที่สำคัญที่สุดในมือถือเครื่องหนึ่ง อืม แบตเตอรี่หรือเปล่า หรือว่า ซี พี ยู บอกเลยว่าคำตอบเนี่ยอาจจะเซอร์ไพรส์กว่าที่คิดนะครับ คือถ้าเราจะจัดอันดับความสำคัญของแหล่งพลังงานในมือถือนะคะ แน่นอนว่าไม่นับตัวแบตเตอรี่นะ สิ่งที่เรากำลังจะคุยกันวันนี้เนี่ย มันสำคัญเป็นอันดับ สาม ของเครื่องทั้งหมดเลยทีเดียว ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมล่ะครับ และนี่ครับ คือตัวเอกของเรื่องในวันนี้ ชื่อที่ดูยาวๆเหมือนรหัสลับนี่แหละ SEQ PMU to Boost Bypass L หนึ่ง V แปด ฟังดูแล้วอาจจะงงๆนะครับ แต่มันคือโค้ดแค่บรรทัดเดียวเท่านั้น ที่มีความสำคัญแบบโอ้โห มหาศาล ต่อการทำงานของโทรศัพท์ทั้งเครื่องเลย
ไอ้โค้ดที่ว่าเนี่ย มันไม่ใช่แค่ศัพท์เทคนิคธรรมดาธรรมดาที่ช่างเขาคุยกันนะ แต่มันคือชุดคำสั่งที่เป๊ะมาก ๆ ที่ซ่อนเรื่องราวของวิศวกรรมสุดฉลาดเอาไว้ข้างในเลย
ใช่เลยครับ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละ คือในโลกของวงจรอิเล็กทรอนิกส์เล็ก ๆ เนี่ยนะ บางทีส่วนประกอบที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเลย ไม่เคยได้ยินชื่อด้วยซ้ำกลับกลายเป็นหัวใจสำคัญของระบบทั้งหมดไปเลยก็ได้
โอเค เพื่อให้เข้าใจว่ามันสำคัญยังไงเนี่ย เรามาทำตัวเป็นนักสืบกันดีกว่าค่ะ มาถอดรหัสชื่อยาวๆ นี่ทีละคำทีละส่วนกันเลย เริ่มที่คำแรกเลย SEQ คำนี้ย่อมาจาก sequence หรือที่แปลว่าลำดับนั่นเองครับ มันบอกเราว่าคำสั่งเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเปิดเครื่อง ที่ทุกอย่างต้องทำตามสเต็ปเป๊ะๆ ห้ามสลับกันเด็ดขาด
คำต่อมา PMU อันนี้คือ Power Management Unit ครับ หรือถ้าเรียกง่ายๆก็คือ IC จัดการพลังงาน เรียกได้ว่าเป็นสมองของระบบไฟทั้งหมดในเครื่องเลยก็ว่าได้
มาถึงตรงนี้แหละครับ ที่มันน่าสนใจมากๆ boost bypass เห็นไหมคะว่ามันมีเครื่องหมายทับอยู่ ใช่เลย มันไม่ใช่คำสั่งเดียว แต่เป็นเหมือนทางเลือกว่าจะเอายังไงดี จะ boost คือเพิ่มพลังงานเข้าไป หรือจะ bypass คือปล่อยให้มันผ่านไปเฉยๆ
และปิดท้ายการถอดรหัสของเรา ตัว L ก็คือ Logic ครับ เป็นสัญญาณทางตรรกะ ส่วน หนึ่ง วี แปด นี้ก็ตรงตัวเลย คือการบอกว่าสัญญาณนี้ใช้ไฟที่แรงดัน หนึ่งจุดแปด โวลต์เป๊ะๆ เอาละพอเรารู้ความหมายของแต่ละคำแล้ว เหมือนจิ๊กซอว์มันเริ่มต่อกันติดแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้แหละ มาดูกันว่าทั้งหมดเนี่ยมันทำงานร่วมกันเป็นระบบจัดการพลังงานที่โคตรฉลาดได้ยังไง
คือระบบนี้มันจะมีโหมดสุดฉลาดที่ชื่อว่า Auto Bypass ครับ หน้าที่ของมันก็คือ คอยตัดสินใจเองเลยว่าจะจัดการกับพลังงานยังไงดี โดยมันจะดูจากสถานะของแบตเตอรี่ในตอนนั้นๆ
มันทำงานได้ สอง แบบง่าย ๆ เลยครับ แบบแรกคือโหมด bypass อันเนี้ยจะทำงานตอนที่แบตเรายังเยอะอยู่ ระบบก็จะแค่ปล่อยไฟให้วิ่งผ่านไปตรงๆเลย เพื่อประหยัดพลังงานไงครับ แต่อีกโหมดหนึ่งคือ boost อันนี้จะทำงานตอนแบตใกล้จะหมดแล้ว ระบบก็จะทำการเพิ่มพลังงานให้ เพื่อให้เครื่องมันยังทำงานได้นิ่งๆ เสถียรเที่ยงเถียนอยู่ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะ ลองนึกถึงถนนเลี่ยงเมืองดูครับ ถ้าแบตเรายังเต็มเปี่ยมอยู่เนี่ย ก็เหมือนกับถนนโล่งๆ เราก็วิ่งเส้นเลี่ยงเมืองหรือ bypass ไปเลย เร็วดีประหยัดด้วย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แบตเราเริ่มอ่อน ก็เหมือนกับเราต้องขับรถเข้าเมืองไปเติมพลังหรือ boost นั่นเองครับ ระบบมันจะจัดการนำทางให้เราเองเลย ฉลาดมากๆ โอเค เราเห็นแล้วว่ามันทำงานฉลาดแค่ไหน แต่อะไรจะเกิดขึ้นล่ะ ถ้าไอ้สัญญาณอัจฉริยะแค่เส้นเดียวเนี่ย ดันพังขึ้นมา
บอกเลยครับว่าความเสี่ยงมันสูงมากจริง ๆ จำคำสั่ง boost bypass ที่เราถอดรหัสกันไปได้ไหมครับ คำสั่งนั้นน่ะ มันจะไปสั่งให้ชิปตัวหนึ่ง สร้างไฟเส้นใหม่ออกมา ซึ่งเป็นไฟที่โคตรจะสำคัญเลยครับ ไฟเส้นนี้มีชื่อว่า V D D underscore boost และไอ้ V D D underscore boost นี่มันสำคัญขนาดไหนนะหรอ คือมันจ่ายไฟให้แทบทุกอย่างที่สำคัญสำคัญในเครื่องเลยครับ ตั้งแต่ตัว P M U ที่เป็นสมอง ระบบ Face I D กล้องหน้ากล้องหลัง ไปจนถึงภาคสัญญาณ สรุปสั้นๆเลยนะ ถ้าไฟ V D D underscore boost เส้นนี้ไม่ถูกสร้างขึ้นมา เครื่องก็คือที่ทับกระดาษดีๆ นี่เองครับ เปิดไม่ติดไม่ต้องไปพูดถึงฟังก์ชันอื่นเลย พอมาถึงตรงนี้แล้ว เราน่าจะเริ่มเห็นภาพความสุดยอด ความฉลาดของระบบเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่นี่แล้วนะครับ มันทำงานของมันเงียบๆ อยู่ในมือของเราตลอดเวลาเลย พูดง่ายๆก็คือ ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันคือตัวอย่างที่perfect มากของวิศวกรรม ที่ทั้งฉลาดแล้วก็มีประสิทธิภาพสุดๆ ที่คอยทำงานอยู่เบื้องหลังในทุกๆ วินาทีที่เราใช้โทรศัพท์ โดยที่เราไม่เคยรู้ตัวเลยแม้แต่น้อย
มันก็เลยทำให้น่าคิดต่อนะครับว่า เฮ้ นอกจากระบบนี้แล้วเนี่ย มันมีสถาปนิกที่มองไม่เห็นแบบนี้อีกมากน้อยแค่ไหนกันนะ ที่กำลังทำงานจัดการอุปกรณ์ไฮเทคต่างๆ ที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน อยู่เบื้องหลังอย่างเงียบๆ แต่สุดแสนจะฉลาด